กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล
โผล่ออกมา สบายดีพี่น้อง
สวัสดี FC บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ
พ้อกันอยู่
ป่า
ป่ามื้อนี้
เข้าป่าเข้าดงอีกแล้วพี่น้อง มื้อเช้านี้ไปตึกสะดุ้ง พี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเบิ่งมาชมว่าเฮาสิได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาหาเห็ดแต่บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้หรือบ่
เห็ดหยัง
ใช่เฮ้ย มันคือเห็นขาวๆ เห็นขาวๆ พี่น้อง แม่นบ่เห็ด ไม่ต่อนะ แม่นบ่ ไป ไป ไปพี่น้อง พี่น้อง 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 เดี๋ยวไปขาวเพอเวอร์ ขาวเพอเวอร์อยู่พี่น้อง ป๊าด เอาอัน
เห็ด เห็ด
เห็ด พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันแก่แล้ว
เอาไปสุกเอา พี่น้องเอ้ย เฮาก็เก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้นะ
แก่แล้ว แก่
แต่แก่น้อยหนึ่งซั่น เขาเจอว่า เฮา มื้อวานเฮาบ่ได้มาเนาะ เฮามาแต่ผู้กับเฒ่าแม่ เฮาก็เลยบ่ได้มาเลย เพราะว่ามื้อนี้ก็สิมาแต่เช้าก็บ่ได้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ไป ไป พอเจอเห็นเห็ดหยัง ว้ายพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงก เฮ้ย เจ้าว่าออกบ่จักแถวนี้นะ เขี่ยมึงไข่มันดู
แม่นบ่เห็ดละโงก
เห็ดละโงก เห็ดละโงก แม่นบ่ พ่อเจ้าเออซะ พ่อเจ้าว่าแม่นบ่ งัดดู
คือเป็นสีนี้
อ้าว พ่อเจ้าว่าคือเป็นสีนี้วะนะ
ดมมันดู
แม่น หอมหอม หอมหอมพี่น้อง เห็ดละโงกออกแล้ว ข้างใน ว้าย ได้ ว่าจะมาหาแต่เห็ดขาว มาหาเห็ดละโงกพี่น้อง เขี่ยมึงไข่มันพี่น้อง ป๊าด ได้เห็ดละโงกดอกหนึ่งพี่น้อง โพดโพ รอลุ้นอีกพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ เอาเฮ้ย เห็ดหยังเฮ้ย ในกอตอนะเฮ้ย เดี๋ยวไปเห็นเห็ดนั่นน่ะ นั่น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  เห็นอีกเด้อพี่น้อง จะเห็ดกินเห็ดบ่กินเด้อ นั่นนั่นนั่น เห็นอีกเด้อพี่น้อง เฮาก็บ่ได้หาเด้ เฮาบ่ได้หาหลายมื้อเลย
กินเฒ่า
เฒ่าแล้ว จนเฒ่าพี่น้อง เฮาสิเลาะหาเห็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เฮาสิได้หลายหรือบ่มื้อนี้ แต่ว่าที่แน่ๆ เฮาได้เห็ดละโงกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ออกหลายก็บ่ ดอกเดียว มาเบิ่งต่อหม่องเคยเอาพี่น้อง เอามื้อนั้นน่ะ บ่ออกซ้ำพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่ออกซ้ำหั่นน่ะ ตอนนี้ล่ะสิเอาเต็มตอนะ เฮามาบัดเฮาเห็นหอยพาวะ โอ้ บักหอยพี่น้องเอ้ย
มันก็มาเก็บบักหอยนี่แหละ
ได้เก็บบักหอยได้บัดนี้ เฮ้อ งมเอา หม่องเดียวได้พี่น้องนี่ หอยกระต่าย แกงแซ่บคือหยังนี่ ขึ้นตีนจากกันมี เก็บไปเรื่อยๆ พี่น้อง อ้าว มีหยังก็เอาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เสียมปลาไปนี่บ่ งมเบิ่งดูได้เลย เขางมเบิ่งหาเอา หม่องน้ำไหลพี่น้อง มีหยังเฮาก็เอา ถ้าเฮาบ่ได้เห็ดเฮาก็ได้หอย เด้อเฮ้ย นั่นๆ นี่นี่ นี่นะ จ่องไปก็เห็น อ้า เลยนะเนาะ มันอยู่ตามน้ำไหลเนาะ ป๊าบ โอ้โห เทิงโอ้โห นี่หน่วยนี่ นี่สองหน่วยโอ้โห โอ้โห มาเก็บบักหอยไว้ น้ำเลิกสิมีติ บ่เห็นมันแล้วนะ พี่น้อง มาพ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หม่องเฮาเคยเอา นี่ เห็ดขาวพี่น้องเอ้ย โพดโพ เป็นสันเป็นสันอยู่ เนี่ยนี่ เป็นสันเป็นสันอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดขาว ตัวนี้หอยกิน มื้อนะ เฮามาเอาในนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ เฮาก็ได้หลายเติบเลย เอาหมดทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย หัวหอยหัวแหเอาหมดเลย เห็ดเฮาก็จะมาสูบ พอเจอเพิ่นไปเอาหอย พี่น้อง เฮามาเห็นเห็ดแล้ว กำลังออกพี่น้อง
ก็ถึงแล้ว สิเอาหมด
น้ำอยู่
เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บ เก็บ พี่น้อง เก็บ เก็บนำพ่อเจ้ยเด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่ดอกใหญ่มันน่ะ
เอาแต่ซ้ำพอดีแกง
เอาแต่ซ้ำพอดีแกง
ลืมข้าว
พี่น้องเอ้ย ยุงลายก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ยุงลายสิหามสาวผู้ไล่ไปเลย นั่น ตัวดอกมันใหญ่ๆ เอาแต่ตัวนี้ ตัวพอดีแกงนี่แหละ นี่ค่ะ โอ้ย คันพี่น้อง ยุง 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 คันบ่ติ้งบ่ได้ ยุงเจาะ ยุงลายหลาย เพราะว่าฝนตก ไปพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิปาไว้ ให้มันใหญ่ พี่น้อง เฮาก็มาเห็นอีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง อ๋อ จนอยาก จนเฒ่าพี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว
จนเฒ่า เฮาสิมาสูบกินพี่น้อง เฮาบ่ได้มาวานนี่ โอ้ย ยุง ยุงลายหลายหลายพี่น้อง ไป พาเอาได้ดิ พาเอาแบบว่ายุงกิน มีหยังเฮ้ย พี่น้อง พ่อจ้อยตกใจว่าซั่น คือหยัง ป้า คือเห็ดว่าซั่นพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง หมดจอมาเก็บเห็ดนำพ่อจ้อยเด้อพี่น้อง ใส่
มันดอก
ว้าย พี่น้อง เอาออกด้วยเครือนะ
พอดีงามจัง พอดีแกงแซ่บ
พอดีแกงแซ่บพี่น้อง เนื้อสิบอกไปเบิ่งในหันบ่
สดๆ เลย
ยัง
หนาว
หนาว ป๊า พี่น้อง โพดโพ โพดโพ เต็มตอ พี่น้องเลย โพดโพเลย
เป็นจังซี่แหละ ดีงาม
พอดีแซ่บ พอสวยปะ พอเฮาสิหาเห็นแบบนี้กะเนาะ นี่ดอก
ก็เน่า
แต่ว่าอันเห็ดเน่ามันก็ขึ้นราขึ้น เก็บม่วนเลย เอาผ้าสอยเอาหน่อยหนึ่งก็ได้ เขาเจ้าว่าคันเอาผ้าสอยแล้วมันบ่อยากออกเนาะ
อันนี้
มันเบิด อุ๊ย พี่น้องเอ้ย ชั่วโชคดีเฮานี่ มื้อแลงเฮาแกงใส่อันยานางสิหลาย แม่ถ้าแม่เพิ่นมักได้พี่น้องว่าแกงใส่ยานางหลายๆ เพิ่นว่าแซ่บ หม่องหันนั้นอยู่เทิงเฮาเห็นอยู่หม่องเก็บ เขาคือจื่อบ่ได้ บ่ ไปเบิ่งบ่ มันอยากหก ชวนพ่อจ้อยไปเบิ่งเห็ดนี่ อยากหามันออกบ่ ตอนนี้ฮะ คือสิแม่นหากะออกเนาะ นี่ค่ะ
ออก
นี่ ว้า ยุง ยุงพันยุงลายพี่น้อง
ออกแล้วมันเน่าไปแล้วสุดนี่
บ่ ออกไป ยัง เดี๋ยวมาเห็นเห็ดปวก เฮ้ย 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 เฮ้ย
ดอกใหญ่
ฮะ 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 นี่ดิ
ดอกใหญ่
มา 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 อ้าว อ้าว เห็ดปวก อ้าว พี่น้อง อย่าเพิ่งเก็บ เอา อย่าเพิ่งเก็บเลย มาเด้อคนเอ้ย มาเก็บเห็ดปวกพี่น้อง จักว่าจุ่มจุบูจุบิแถวนี้บ่จักเฮ้ย
จุ่มสิเนาะ
เห็ดละโงกดอกหนึ่ง
ปวกกับผสมซื้อบัดนี้ ได้ผู้เห็ดบัดนี้
อ้าย พี่น้อง ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งหอยเฮาก็ดี ว้าย พ่อจ้อยดีใจได้เห็ดปวกพี่น้อง เฮาสิแนวหาเห็ดปวกกับพี่น้อง หอม หอมบ่
ฝนหลามหมดแล้ว
พี่น้อง ว้าย จัก หาก่อนพี่น้อง หา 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 เปื่อยเลยพี่น้อง นะ เขี่ยเบิ่งดู เอามาโลดตีนนะ ไปแกง เอาได้แต่ตีนมันจะบ่จัก โอ้ย โอ้ เฮ้ย ทางลุ่มนั่นเนาะ นั่นๆ หลายดอกอยู่เด้อพี่น้อง แต่มันเปื่อย โอ้ย เปื่อยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้แต่ตีนมัน พ้ออีกแล้วพี่น้อง อู้ ตัวนี้งามเนาะ ว้าว หอยเหลือกินอีก ว้าว พี่น้องหั่นน่ะ ลุยพ่อจ้อย พ่อจ้อยกันม่วน ทั้งเห็ดละโงก ทั้งเห็ดปวก ทั้งเห็ดขาวพี่น้อง เห็นดอกนะเหี่ย
พอดี
พอดีแซ่บส่ำนี้ โอ้ ไปลุยต่อพี่น้องเอ้ย พ่อจ้อยเห็นเห็ดอีกพี่น้อง โอ้ย หมดจอมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หมดจอมาเลยพี่น้อง เก็บเห็ด โอ้
อ่อนๆ ก็ยังใส่
บ่ส่ำนี้เฮาก็กินได้เด้ ฮะ มันอ่อนเด้ คันแบบว่า ถ้ามันแห้งอะ โอ้ย กะลอบบ่เลย ไป เอามาค่ำพี่น้องเอ้ย พ่อจ้อยยังบ่ยอมแพ้พี่น้อง แต่ตอนนี้มาเบิ่งเห็ดพี่น้องเด้อ เห็ดปวกเฮา เห็ดขาว โอ้ย เห็ดละโงก สาวบัวไลหักเลยพี่น้องเอ้ย แตกเลย อันนี้เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกเฮา ปวกหกเจ็ดดอกนี่แหละ ออกก็ออกพอเท่านี้พี่น้องเอ้ย ย่างหาจนเมื่อย สิว่าได้ เห็ดปวกก็ดี ว้าย เมื่อย เมือบ่เฮ้ย เมือ พ่อจ้อยว่าเมือ มื้อนี้เฮาได้หยังเฮ้ย เห็ดปวก <laughs> เห็ดละโงก เห็ดขาว ได้บักหอยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้อันหนึ่ง <laughs> หน่อไม้อันหนึ่ง หน่อไม้โจด เอามาต้มกินแซ่บ หวาน ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ป้าลุงทุกท่าน FC ที่ฮักแพงทุกทุกคน ขอขอบอกขอบใจ พ่อ เอาผักติ๋วนะเด้อ ขอขอบอกขอบใจป้าลุงเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาติดตาม บ่ว่าคนใหม่คนเก่าเนาะ FC คนใหม่คนเก่า ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มี พอเจออีกแล้วอัน เอาผักติ้ว ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีเด้อป้าลุง เอฟซีเบิดทุกผู้ทุกคน บ่แม่นเอฟซีกะให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนนี่พี่น้อง เงินไหลนองทองไหลมา เงินบาทขอให้ไหลมา เงินดอลลาร์ขอให้ไหลเข้าเด้อพี่น้องเด้อ นอนหลับขอให้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้าน เฮากะสิได้เมือแล้วพี่น้อง กะสิได้อำลาพาจาก ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
น้องเด้อ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดี